สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนาธิป ศรีสอาด ชื่อเล่นชื่อตัวโน้ต อายุ สิบ ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง โรงเรียนแสงโสมครับ เมื่อครั้งแรกที่คุณแม่พาผมมาที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์คลองห้า ผมรู้สึกประทับใจทุกๆตึกเต็มไปด้วย ความรู้ความสนุกจึงทำให้ผมอยากค้นหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ และสิ่งที่ผมจะมาพูดในวันนี้คืออาณาจักรสัตว์ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมากล่าวถึงอาณาจักรสัตว์ ก่อนที่จะไปกล่าวถึงอาณาจักรสัตว์ ผมขอกล่าวถึงอาณาจักรของสิ่งมีชีวิตก่อนนะครับ อาณาจักรของสิ่งมีชีวิตแบ่งออกเป็น ห้า อาณาจักร หนึ่ง โมเนล่า สอง โปรติสตา นี่คือภาพที่ผมได้ไปพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา ที่นี่มีการจัดแสดงอาณาจักรของโปรติสตาครับ สาม ฟังไจ สี่ แพลนเต้ และ ห้า อาณาจักรสัตว์ ซึ่งจะเป็นพระเอกของเราในวันนี้ อาณาจักรสัตว์แบ่งออกเป็น เก้า ไฟลัม หนึ่ง พอลิเฟอรา คือสัตว์ที่มีรูพรุนและมีวิวัฒนาการต่ำที่สุด เช่นฟองน้ำครับ สอง ไนดาเรีย คือสัตว์ที่มีเข็มพิษและมีแกนสมมาตร เช่น แมงกะพรุนไฮดราครับ สาม เพททีเฮมินทิส คือ หนอนตัวแบน ส่วนใหญ่จะเป็นพยาธิ เช่น พานาเรีย พยาธิตัวตืด พยาธิตัวแบน สี่ นีมาโทดา คือสัตว์ที่มีตัวลำตัวกลม เช่น หนอนในน้ำส้มสายชู ห้า แอนเนเลดา คือสัตว์ที่มีลำตัวยาว มีข้อป้องตามลำตัว เช่น ไส้เดือน ปลิงครับ หก อาร์โทโพดา คือสัตว์ที่มีขาเป็นข้อ มีสามส่วน คือหัวอกและท้อง เช่น แมลงครับ เจ็ด มอลลัส คือสัตว์ที่มีลำตัวนิ่มแต่มีเปลือกแข็ง เช่น หมึกและหอยครับ แปด เอ็กไคโนเดิร์ม คือสัตว์ที่มีหนามตามลำตัว มีแฉกและมีแกนสมมาตรครับ เช่น ดาวทะเล เหรียญทะเล ปลิงทะเล เก้า คอดาต้า คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และส่วนใหญ่มีหาง เช่น มนุษย์ครับ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาว่าง สามารถมารับชมการจัดแสดงอาณาจักรสัตว์ได้ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา ที่นี่มีทั้งการจัดแสดงอาณาจักรสัตว์ และกิจกรรมมากมายครับ ชาญดาวินได้กล่าวไว้ว่าไม่ใช่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดหรือผู้ที่ฉลาดที่สุดจะสามารถอยู่รอดได้ หากแต่ว่าสามารถปรับตัวให้เข้ากับการความเปลี่ยนแปลงเท่านั้นที่จะสามารถอยู่รอดได้ ฝากกดไลค์ให้ Facebook NSMThailand และกดติดตาม YouTube NSMThailand ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ใช่ค่ะน้องตัวโน้ตชนาธิป